สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับ เวลาก็ผ่านล่วงเลยไปเหมือนเดิมนะครับน้องเพื่อนเนาะแต่ละวันถ้าเราปล่อยเวลาทิ้งไว้ในแต่ละวันไม่คิดจะทำอะไรนะครับ มันก็จะทำให้เวลาเราล่วงเลยไปนะครับ ยิ่งคิดยิ่งไม่ได้ทำอะไรนะครับ ถ้าเราไม่ไม่ออกไปลงมือทำนะครับเนาะเราก็จะอยู่ในวงล้อมเดิมๆของเรานะครับ ปลาหมึกย่างนะครับก็เป็นหนึ่งอาชีพที่สามารถเลี้ยงตัวเราและครอบครัวได้ดีเหมือนกันนะครับ ดูแบบผมสิครับ ผมขายแค่ปลาหมึกย่างนะครับ เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่นะครับ ส่งพ่อส่งเสียให้น้องให้หลานเรียนนะครับ โดยการขายปลาหมึกย่างนะครับ เพื่อนๆ ถ้ายิ่งถ้าเพื่อนๆมีทำเลดีนะครับ คนชุกนะครับ คนเดินผ่านเยอะๆนะครับ ผมแนะนำเลยครับว่าลองขายปลาหมึกย่างดูเลยนะครับ มันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ท้อกำลังมองหาอาชีพอยู่นะครับ ได้มาเลื่อนดูคลิปผมก็ดีใจกับท่านด้วยนะครับเนาะ เพราะในคลิป ในส่วนของการทำปลาหมึกผมได้สอนลงในคลิปในช่องของผมหมดแล้วนะครับ ท่านนะ ท่านสามารถเข้ามาดูได้ฟรีหมดเลยนะครับ ท่านสละเวลาการเลื่อนดู Facebook TikTok ของท่านเข้ามาดูช่อง YouTube มาหาอาชีพนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นอาชีพปลาหมึกนะครับ เพื่อนๆอาจจะไปดูช่องอื่นนะครับ ที่เขาทำอาชีพเหมือนกันนะครับ ก็ค่อยๆศึกษาดูนะครับนะครับ หาเวลาว่างนะครับ ให้หัวสมองเราได้ทำงานแบบ เออเป็นประโยชน์เป็นอาชีพให้เราได้นะครับ เพราะในอนาคตวันข้างหน้านะครับ ใครไม่มีอาชีพนี่ผมบอกได้เลยนะครับ การันตีได้เลยนะครับ จาก หลายๆอาจารย์เลยนะครับ ที่เขาพูดกันออกมานะครับเนาะ ก็จะอยู่ลำบากมากนะครับ ในยุคค่าครองชีพที่สูงนะครับเนาะ เงินเฟ้อนะครับ ก็เขาลบกันด้วยนะครับเนาะ ไอ้ฝั่ง ยุโรปเขาลบกันด้วยนะครับเนาะ ทำให้ค่าเงินเฟ้อสูงครับ ปุ๋ยก็แพงนะครับเนาะ เกษตรกรก็ลำบากนะครับ ก็มันก็ยังมีอาชีพที่สามารถสร้างรายได้ให้เราได้ ดีเหมือนกันนะครับ ในช่วงยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเนาะ มันอาจจะไม่ดีเหมือน ช่วงยุคก่อนโควิด แต่มันก็ยังโอเคนะครับเนาะ เพราะมันสามารถสร้างรายได้ให้เราได้ยาวนะครับ ในการขายอาชีพปลาหมึกย่างนะครับเนาะ ถ้าเราทำดีๆนะครับ พูดกับลูกค้าเพราะๆนะครับ มันก็จะสามารถ ช่วยให้เราได้เยอะนะครับ ในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะครับเนาะ หลายๆท่านหลายๆคนก็กำลังตกงานอยู่นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านสู้ๆนะครับ มันไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะครับเนาะ เนาะครับเนาะ ขอแค่เราคิดแล้วเราลงมือทำนะครับ สละเวลามาดูหน่อยนะครับ ของฟรีเยอะแยะครับใน YouTube นะครับ ไอในการทำปลาหมึกนะครับ ผมสอนไว้หมดแล้วนะครับ ในคลิปในช่อง YouTube ของผมนะครับ ท่านมาศึกษาฟรีนะครับ ไม่ต้องเสียเงินเสียทองนะครับ เอาไปทำอาชีพของท่านได้เลยนะครับ ไปประกอบอาชีพของท่านได้เลยนะครับ ขอแค่ท่านมีใจนะครับ เราออกไปจัดเลยนะครับ ไม่ต้องสนคำดูถูกของใครนะครับ เขาไม่ได้มาเอาข้าวมาเลี้ยงเรานะทุกคนนะ ก็ออกไปทำตามฝันซะนะครับ ถ้าไม่อยากอีกไม่นาน ถ้าไม่อยากมาคิดว่า เอ้ย เสียดายเมื่อก่อนกูน่าจะทำแบบนี้ก็ดีละ น่าจะทำแบบนั้นก็ดีละ แบบนี้ครับเนาะ มันจะสายเกินไปนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ สู้ครับ สู้คำเดียวนะครับทุกท่านนะ ถ้าไม่รู้ว่าจะคิดถึงอะไรก็คิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่คิดถึงหน้าลูกนะทุกคนนะ มันจะได้มีแรงสู้ขึ้นไปอีกนะครับ ถ้าเรามัวแต่คิดถึงเราเนี่ยเราจะไม่ค่อยมีแรงฮึดทุกคนเชื่อผม นึกถึงหน้าพ่อหน้าแม่ถึงถึงหน้าลูกไว้ที่เขากำลังรอเรานะครับ รอเราไปเลี้ยงเขานะครับเนาะพ่อแม่ก็แก่มาทุกวันแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ส่งเงินส่งทองให้พ่อให้แม่นะครับ มีเงินใช้นะครับ แบบผมนะครับ ไม่ให้พ่อให้แม่ผมทำงานเลยนะครับ โดยการขายปลาหมึกย่างนะครับ เพื่อนๆคิดดูนะครับ จากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งจนๆเมื่อก่อนนะครับรถจะโดนยึดแล้ว สามารถพลิกผันตัวเองขึ้นมาได้ แบบนี้ผมก็โคตรภูมิใจแล้วนะครับ ถึงจะเป็นร้านเล็กๆนะครับเนาะโอเคทุกท่านไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ